สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ คนทำดินปลูกนะ นี่ก็ มาเอาไอ้ ใบก้ามปูพี่น้อง ไปทำสา ที่มัน ข่างอยู่เทิงหลังคานะครับ ก็ ดีกว่าให้หลังคามันผุมันก่อนนะพี่น้องนะครับคือไอ้พวกใบไม้พวกนี้นี่นะครับเราก็จะเห็นว่า มันเบานะครับเวลามันแห้งนะครับแต่นานๆไปนะครับพี่น้องเวลาหน้าฝนนะครับมันโดนน้ำนะครับ ไอ้มันมันจะกัดหลังคาพี่น้องก็ดูครับ เป็นสีดำๆอย่างเงี้ยนะครับสีลอกร่อนหมดเลยครับนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่า พวกหลังคานะครับพวกนี้นะครับ ถ้าโดนนะครับน้ำนะครับเยอะๆนะครับ น้ำที่มันอุ่มกับใบไม้พี่น้องนะครับได้หลายนะครับ มันจะหนักนะครับน้ำหนักมันนี่มหาศาลนะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง ที่เป็นเหล็กนะครับ ก็ยังหักนะครับ นับภาษาอะไรพี่น้องโครงสร้างที่เป็นไม้นะครับพวกนี้นี่ พังนะครับ โดนสังกะสีโดนในสันไทยนะครับ แป๊บเดียวครับมันกัดนะครับ นี่ทุกใบไม้พี่น้องทุกใบไม้นะครับอย่างนี้เราก็ เมาออกนะครับหนึ่งนะครับเจ้าของสถานที่ก็ได้ประโยชน์นะครับ อ่าหลังคากะบ่มีใบไม้บ่มีหยังมาเกาะนะพี่น้องนะครับส่วนพวกผมมาเอาก็ได้ใบไม้ที่มันหมักแล้วนะครับ ไปทำปุ๋ย ใส่ต้นมงต้นไม้ก็ว่ากันไปนะครับ อ่า ดูครับ ว่ามันหนาขนาดไหนพี่น้องนะครับ เมื่อก่อนผมก็เคยมาเอาครับนี่มันผ่านไปสองปีนะครับมันก็ เริ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็มาเอาเรื่อยๆพี่น้องนะครับ เอาไปก็คือเอาไปผสมนะครับทำดินปงดินปลูกกันไปนะครับหรือบางคนก็เอาไปใส่ตามต้นไม้ก็ได้เลยนะครับ อ่าใบไม้พวกนี้มันจะดีนะครับเพราะว่า มันหมักธรรมชาตินะครับมันหมักมาแล้วนะครับดูครับ มีต้นซ้ำสานะครับขึ้นมาพร้อมพี่น้อง อ่าเห็นไหมงามเลยทุกต้นเลยนะครับเอานะครับถ้าใครมีใกล้ๆก็ทักมาถามหาผมได้พี่น้องเดี๋ยวจะไปเอาออกให้นะครับ ไม่ต้องเสียเงินนะครับแต่ว่า ผมก็จะเอาใบไม้นี่กลับไปทำประโยชน์นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ